แต่ว่าตากูไปแล้วอ่ะ
ใครสนใจกดเหนือกล้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ
ครับผม
ให้กูก่อนเดี๋ยวให้เขาผ่าน
ซ้ายนี่ซ้ายนี่ ซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายกูขวามึง
อ๋อ
ถ้าตรงๆอ่ะ
เออมันแบบมันแปลกนะ
มันเฉียง ถ้าตรงๆฮะ อ่ะ
ใช่ไหม มันไม่ตรงอ่ะ
มันถ้าเราตรงมันเห็นมันอยู่ข้างกันไป เออนี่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 ดีดี
ขอปรับให้หน่อยเด้อ
อ่ะฮะ ปักตะกร้า
ถ้าเราถ่ายอยู่เนาะแล้วมันแบบเด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้นิดนึง
ฮาเลยนะ
เออ
สวัสดีครับ อุ้ย
ไม่สวยเลยไหนมึงลองดิ
ขอบคุณทุกคนครับ อุ้ย
นี่แบบนี้สวยเกินทำไม่ทันเลย
ไหนแบบไหน
ครับนี่
อ๋อไม่กูนี่บ้างไม่อยากเห็นนี่ เอ้ย คนครับผมอยู่ด้วยกันนะครับ
ถ่ายรูปสักครู่นะครับ ขอให้เฮงปังปังแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ซ้ายซ้าย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดู
<coughs>
เออ อะไร
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไหน
ได้ดิเอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่
หนึ่งสอง
ไหนคอมฝากด้วยนะคอม
ทุกคนอยู่ด้วยกันนะครับ
ปักอยู่ปักอยู่
ได้อยู่
อ่ะต่อไปวิดีโอให้หน่อย
อ่ะ
เป็น โอ้ไม่ต้องถึงค่ะ ยอดวันนี้ทั้งหมด มีคนกดตะกร้ามาอีกอันนึงไลฟ์วันนี้ได้ไป86,000นะ
หนึ่งสอง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เอาไม่เปิดแฟลชให้คุณละ แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเด้งมาได้ก็ดีนะทุกคน
อ่า
อ่ะกดออกใหม่ยัง
อ่า
ไหนเขาดู ไม่ใช่
หนึ่ง หนึ่งสอง
อ่ะ
ทำไมวะ
ขอมาปากกันด้วยคอมเดี๋ยวมันหาย
อ่ะ ออกแล้วออกแล้ว
ไหนเอาหาย
Sorry Sorry ปกรณ์น่ารักอยู่แล้วทำอะไรก็น่ารักไปหมด
โอเค
เออ
ผมพูดว่าอะไรดีวะ
อ้าว
วันนี้นะครับยอดที่เราทำไปได้นะครับที่ไลฟ์วันนี้นะครับ 86,585 นะครับแล้วก็ยอดใน
ครับผมสักครู่นะครับ
TikTok อีก 4,000 บาทนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ หนึ่งสอง
แล้ววันนี้นะครับยอดที่เราทำไปได้ในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ 86,558 บาทนะครับแล้วก็ใน TikTok ที่มีคนมากดตะกร้าอีก 4,000 บาทนะครับรวมยอดวันนี้ได้ 90,000 บาทนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มา support ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณทุกๆคนที่มากดตะกร้าวันนี้เลยนะครับขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะครับยอดที่เราทำไปได้โอเคนั่นแหละ
เออ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาบอก FC กัน
ขอบคุณครับ
ไป
ทุกคนมาก
ทุกคนผมจะไปทานข้าวแล้วนะครับวันนี้ก็ ดึกแล้วถือว่าแบบดึกแล้วสุดยอดมากแล้วก็ทำยอดได้เยอะมากๆอันนี้แบบต้องขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับที่แบบเปิดออเดอร์มาวันนี้แล้วก็พร้อมสนับสนุนกันเต็มที่เลยนะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะ
ใส่เสียง
มาให้ทุกคนเห็นบ่อยๆนะครับขอบคุณแบบไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันแบบมันดีใจอ่ะ
ตื้นตันครับผมจริงๆครับผม
มันตื้นตันแล้วแบบผมคาดหวังไว้ว่าแบบว่า เราไม่รู้เนาะว่าเราแบบมาขนาดนี้แล้วจะมีคนยังแบบเอ็นดูเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยก็ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าทำตัวไม่น่ารักอะไรเงี้ยต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตั้ง
อ่า